เขารู้ความนะครับนี่ ครอบครัวเขาก็จะ ในคอกเขาก็จะมีสามตัวนะครับ เมียนปร๊ะเนี่ย แม่เขาก็จะชื่อผักบุ้ง แม่ผักบุ้งเนี่ยจะตัวกลมๆ หน่อยน่ารักนะครับ เขาไปผสมกับหมาหลายตัวนะครับ แต่ว่าไปติดท่านน่ารัก ท่านน่ารักหรือท่านดำหัวสะพานนะครับผม ก็มีลูกมาสามตัว สามตัวก็จะมีท่านเซาะกราวนะครับ หรือท่านอ้วน ท่านแดงอ้วนนั่นแหละ แล้วก็ท่านเมียนปร๊ะ แล้วก็มีตัวหนึ่งยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับผม ช่วงนั้นก็มีน้ำท่วมใหญ่นะครับ น้องก็จมน้ำเสีย วันนี้ก็เสร็จจากภารกิจนะครับ ยามว่าง ผมก็จะผูกเปลผ่อนคลายนะครับผม วันนี้ก็จะก่อไฟต้มน้ำร้อนนะครับผม ไฟก็กำลังติด เอาลงก่อน ติดไว้ก่อน นี่ น้องเมียนปร๊ะนะครับผม นอนเฝ้าทั้งคืนเลย เมื่อคืนก็ฝนตก ฝนตกแล้วอากาศเย็นนะครับ ใต้เต็นท์ผมเนี่ยจะมีใบไม้แห้งอยู่จะอุ่นนะครับ น้องๆ ก็มานอนบนใบไม้แห้งนี่แหละ เป็นผ้าห่มไปในตัวนะครับ กลางคืนหมอกลงเยอะ อากาศก็จะเย็นนะครับผม เย็นมากเลย น้องเมียนปร๊ะก็มานอนอยู่ใต้เปลผมนี่แหละนะครับ ตรงเนี้ย น้องเมียนปร๊ะก็มานอนอยู่ใต้เปล เพราะว่าใต้เปลนี่จะเป็นที่แห้งนะครับ ใบไม้แห้งเยอะ จะเป็นเหมือนผ้าห่มในตัวเลยนะครับผม น้องนอนบนใบไม้แห้งเลย ไฟติดแล้ว ผมก็จะต้มน้ำร้อนก่อน ของใช้ก็ห้อยไว้แบบนี้แหละ เพราะว่าเขาจะได้แห้งนะครับ เวลาหยิบใช้จะได้สะดวก ข้อดีของการทำให้อุปกรณ์เราแห้งตลอดเนี่ย เวลาเราใส่เป้จะไม่มีกลิ่นอับนะครับ ไม่มีกลิ่นของอาหาร เติมน้ำลงไป น้ำกินก็ใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวไม่เท่าไหร่ พอได้ต้มนะ เดี๋ยวค่อยไปตักน้ำลำธารใหม่ ไฟติดแล้ว นี่ ไฟก็ติดแล้วนะครับผม สักหน่อยก็เดือดแล้วน้ำเนี่ย ต้องใจเย็นๆนะครับ อยู่ป่าเนี่ย ต้องเป็นทุกอย่าง ก่อไฟจะติดแต่ละกองได้นี่ ต้องใช้ฝีมือนะครับผม ไม่ใช่ว่าจะก่อติดง่ายเลย ยิ่งฝนตก ฟืนเปียก ฟืนชื้นนะครับ จะก่อยาก ระหว่างที่น้ำเดือดผมก็จะเอา ผมจะมีน้ำขิงนะครับผม อยู่ในเป้นี่แหละ ขอบคุณ FC นะครับผมทุกๆท่านเลยที่ส่งอาหารแห้งเครื่องดื่มอะไรมาให้นะครับ ทุกอย่างเลย เวลาอยู่ป่าผมก็เอามากินในป่าด้วย อันนี้ก็เป็นขิงผงนะครับผมเอามาชงกิน กินแล้วสดชื่นดีนะครับผมอยู่ในป่า บรรยากาศด้วย เวลาว่างก็แบบนี้นะครับผมกินง่ายอยู่ง่าย ผมก็จะมาต้มน้ำร้อนกินอย่างนี้แหละ เพราะว่าอยู่เต็นท์ใครเต็นท์มันนะครับ เพื่อนๆก็จะอยู่เต็นท์เพื่อนๆผมก็เป็นเต็นท์ของผมเอง เราจะอยู่ห่างกันจะไม่อยู่รวมกันได้หลายคนนะครับ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยนี่แหละ น้ำใกล้เดือดแล้ว นี่ครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ นี่เห็นไหม นอนสบายเลย ให้มาเฝ้าทั้งคืนนะครับ นี่ ก็แบบนี้แหละ ตื่นได้แล้ว โอ้โห นอนทั้งคืนเลยนะนี่ น้ำเดือดแล้ว เวลาต้มน้ำในหม้อสนามนะครับ เราจะสังเกตว่าน้ำเดือดหรือน้ำร้อนยังไง สังเกตง่ายๆนะครับผม อันดับแรกเลย เราจะมองเห็นไอที่เขาพุ่งออกมาในหม้อนะครับผม ระเหยออกมา ก็เหมือนกาน้ำนะครับ เวลาร้อนน่ะ ตรงปากกาเขาจะมีไอขาวๆออกมาเนี่ย แสดงว่าร้อนมากเลยนะครับ หม้อสนามก็เหมือนกัน รอบๆหม้อเนี่ยจะมีที่ระบายนะครับ ช่องระบายข้างในเนี่ย ไอขาวๆที่เขาออกมาเนี่ยเขาร้อนเลยนะครับ ร้อนแล้วร้อนมากด้วย ถ้าเราไม่แน่ใจว่าเขาร้อนจริงนะครับ ให้ใช้มือนะแตะดูก็ได้เบาๆ นี่นะครับผมเหมือนผมแตะดู จะรู้สึกเหมือนมีอะไรสั่นข้างในนะครับผม ใช้มือสัมผัสได้เลยนะครับผมเนี่ย มันจะร้อนหน่อยแต่ว่าต้องทนนะครับผม นี่แตะปุ๊บรีบปล่อยมือเลย เราจะรู้เลยนะครับหม้อจะสั่นแสดงว่าน้ำข้างในเดือด หรือไม่ก็ฟังเสียงก็ได้ครับผม เสียงน้ำเดือดข้างในจะได้ยินเลย นี่ก็ร้อนแล้วเดี๋ยวผมเอาออก ยกออกก่อน ได้แล้ว มาดู โอ้โห ร้อนมากเลยครับผม ต้มน้ำเสร็จแล้วก็แยกไฟออกนะครับ เอาไฟออกก่อนเพราะว่าร้อน ยกเอาข้างๆ นี่ก็เข้าฤดูฝนแล้ว ผมก็เลยยังไม่เก็บเต็นท์นะครับ เพราะว่าฝนจะมาอีก ดูฟ้าครึ้มมืดนะครับ นี่ก็จะชงน้ำขิงกินหน่อยนะครับ นี่แหละ โอ้ ร้อนยังร้อนอยู่เลย มีไอขึ้นเลย เดี๋ยวหาใบไม้ก่อน อยู่รอบๆ นี่แหละ ใบไม้ก็หาจากรอบๆ เรานี่แหละ <laughs> ได้แล้ว อีกนิดนึง โอเค ได้แล้ว เสร็จแล้วก็ห้อยไว้ตรงนี้แหละ จะแกะชงก่อน ใส่ขิงผงลงไป เอาช้อนเนี่ย ช้อนกินข้าวนี่แหละ คนนะครับ โอ้ หอมมากเลยครับผม ลองชิมดูนะครับผม โอ้โห น้ำขิงสดชื่นมากครับ สดชื่นจริงๆ เลย นี่จะเป็นคู่หูรายต่อไปนะครับผม ที่จะได้ออกป่าด้วย น้องมีแววนะครับ มีแววจะเก่งป่า ข้อดีของเขาก็คือว่าเป็นหมาสีดำนะครับ หมาสีดำเนี่ยอยู่ในป่าเนี่ยจะสังเกตยากหน่อย ยิ่งอยู่ที่มืดๆ นะครับ ถ้าเขาไม่แลบลิ้นหรือกระพริบตาเนี่ย จะไม่รู้เลยว่าเป็นเขานะครับ เขาจะกลมกลืนกับป่ามากๆ มองไกลๆ ก็นึกว่าเสือดำนะครับนี่ <laughs> บางทีก็ตกใจนอนอยู่เห็นวิ่งมานะครับ นึกว่าเสือดำวิ่งเข้ามา ที่ไหนได้เมียนปร๊ะนี่เอง แต่ว่าเสือดำก็คล้ายๆ เมียนปร๊ะเหมือนกันนะครับ แต่จมูกเขาจะสั้นกว่า จะไม่ค่อยแหลม หูก็จะกลมๆ หน่อย หูจะสั้นนะครับ หางจะยาวกว่า แล้วตัวแบบจะยังไงอะ จะคล่องตัวกว่า เราสังเกตง่ายๆ เสือดำกับเมียนปร๊ะเนี่ย ใกล้เคียงกัน แต่ว่าถ้าเราดูดีๆ เนี่ย จะต่างหลายอย่างอยู่ เวลาเรานอนน่ะ ผูกเปลนอน เราจะดูต้นไม้ใหญ่นะครับผม ถ้าต้นไม้ใหญ่ที่มีกิ่งที่ว่าใหญ่ๆ หน่อย ที่ว่าพุ่มเยอะๆ น่ะ อันตราย ไม่ต้องไปผูกเปลใกล้นะครับผม ห่างๆ ไว้ เราก็คำนวณเอาเวลาเรานอนน่ะ เราสังเกตก่อนว่าข้างบนเราอ่ะ มีกิ่งไม้ใหญ่ไหม มีต้นไม้ไหนที่เอนมาใส่เราไหม ต้นไม้ใหญ่ ลักษณะดูแล้วไม่ปลอดภัย คิดว่าเขาจะหักหรือจะโค่นใส่เรานะครับผม ให้เปลี่ยนทิศทางการผูกเต็นท์ที่อื่นนะครับ นี่แหละ ง่ายๆ เวลาอยู่ในป่า พวกผมก็จะสังเกตแบบนี้แหละ เพราะว่าเคยเจอนะครับผม ช่วงฤดูนี้แหละ ฝนเริ่มตกเนี่ย ใบไม้เขาเพิ่งผลิใบใหม่แล้วเขาจะเป็นพุ่มไม้ใหญ่ๆ เวลาฝนตกมาปุ๊บใบไม้เขาก็จะเกาะกับน้ำกับอะไรทำให้หนักขึ้น เวลาหนักขึ้นก็จะทำให้หักเปราะลงง่ายนะครับผม เวลาโดนฝนหนักๆเขาจะเก็บน้ำไว้ในใบเขาทำให้มีน้ำหนักแล้วทีนี้โดนลมโดนอะไรหน่อยๆก็หักได้นะครับผมอันตราย น้องน่ารักมากๆเลยนะครับผมดู หมาดำนี่เลี้ยงมาหลายตัวแล้วนะครับผม จากผมไปหลายตัวแล้ว น้องอายุเยอะ มีหมาดำตัวหนึ่งชื่อโตโต้นะครับผมเลี้ยงไว้ตั้งแต่อยู่จะแนะแล้ว ผมย้ายมาก็เอามาด้วย น้องเก่งมากๆเลยน้องโตโต้เนี่ย แสนรู้นะครับผม ไปป่าก็ไปด้วยตลอด แต่ว่าน้องอายุเยอะแล้ว น้องก็ไม่สบายนะครับ น้องก็ได้ไปอยู่ดาวหมาแล้วนะครับก็คิดถึงน้องนะครับผม คิดถึงน้องมากเลย แต่น้องก็ไปสบายแล้วนะครับ น้องไปเป็นเทวดาบนฟ้าแล้ว ก็มีตัวแทนตัวใหม่มา น้องเมนประเนี่ย <laughs> ความน่ารักไม่เคยหมดเลย เขารู้ความนะครับนี่ ครอบครัวเขาก็จะ ในคอกเขาก็จะมี3ตัวนะครับ เมียนประเนี่ย แม่เขาก็จะชื่อผักบุ้ง แม่ผักบุ้งเนี่ยจะตัวกลมๆหน่อยน่ารักนะครับ เขาไปผสมกับหมาหลายตัวนะครับ แต่ว่าไปติดท่านน่ารัก ท่านน่ารักหรือท่านดำหัวสะพานนะครับผมก็มีลูกมา3ตัว3ตัวก็จะมีท่านเสาะกราวนะครับ หรือท่านอ้วน ท่านแดงอ้วนนั่นแหละ แล้วก็ท่านเมียนพระ แล้วก็มีตัวหนึ่งยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับผม เขาเกิดมาตัวเล็กอยู่เลย ช่วงนั้นก็มีน้ำท่วมใหญ่นะครับ แล้วทีนี้น้ำมาเอาไม่ทันนะครับ มีน้ำท่วมใหญ่น้ำมาเยอะนะครับผมฝนตกวันนั้นติดต่อกันหลายวันแล้วตกหนัก พอน้ำท่วมก็ท่วมทีเดียวเลย เพื่อนๆช่วยไม่ทันนะครับ เก็บของอะไรไม่ทันเลย น้องๆก็จมน้ำนะครับ น้องก็จมน้ำเสีย ก็สงสารเหมือนกัน เพราะว่ามีหลายตัวนะครับ ช่วงน้ำท่วมลำบากมากๆเลยนะครับผมน้องๆอยู่ลำบากมากเลย แต่พวกผมก็เอาน้องๆไปอยู่ที่สูงนะครับ เอาผ้าอะไรไปปูให้นอน เขาจะได้อุ่น บางตัวก็ช่วงกลางคืนที่ว่าฝนตกไม่หยุดเนี่ย อากาศหนาวมากอากาศเย็นนะครับ ผมก็จะหาฟืนมาก่อไว้ให้น้องนอนรอบกองไฟนะครับ จุดไฟไว้แล้วน้องก็จะนอนรอบอุ่นนะครับ ก็เหมือนเรานี่แหละ ช่วงอากาศเย็นๆหนาวๆเนี่ย มีกองไฟอุ่นๆเนี่ยมีความสุขที่สุดเลยใช่ไหมเมียนพระ นอนสบายทั้งคืนเลย สุขภาพดีนะครับเนี่ย เดี๋ยวว่างๆ จะไปอาบน้ำให้เขาหน่อยที่ลำธารเนาะ โอเคไหม จะได้สะอาดสะอ้านหน่อย <laughs> มือเขาใหญ่ดีนะครับผม มือแข็งแรง นี่ อายุน้องยังไม่ถึงปีเลยนะครับนี่ สมบูรณ์มากเลย <laughs> เป็นไง ก็ว่างๆ ก็เล่นกับน้องๆ แบบนี้นะครับผม มีความสุขดี ไม่เหงา อยู่ป่าก็ได้เขานี่แหละคลายเครียด เวลาคิดถึงครอบครัว คิดถึงเด็กๆ ที่บ้านนะครับ ก็เหมือนลูกๆ ผมเหมือนกัน อยู่ด้วยกันก็ผูกพันกันแบบนี้แหละ เวลากินข้าวก็ เรากินเขาก็กินด้วย บางทีกับข้าวก็กินไม่ค่อยเป็นมื้อเท่าไหร่ แล้วแต่ว่าเราหิวตอนไหนนะครับ กับข้าวเสร็จตอนไหน ก็อยู่แบบง่ายๆ น้องขี้เซามากเลย ถึงแม้เขาจะขี้เซา เวลาเขานอนน่ะ จมูกกับหูเขาเนี่ยทำงานอยู่นะครับผม ถึงตาจะหลับ จมูกกับหูเนี่ยจะรับรู้ตลอด มีอะไรวิ่งหรือเสียงอะไรไกลๆ หน่อยประมาณสัก 100-200 เมตรเนี่ยได้ยินสบายเลยนะครับเนี่ย เห่าได้เลย บางทีได้ยินเสียงหมูป่ามาหากินนะครับ อยู่ห่างกับผมประมาณสัก 100-150 เมตรเนี่ย น้องได้กลิ่นอะเห่าเลยนะครับ ไม่ใช่แค่หมูป่าอย่างเดียวนะครับผม บางทีวัวชาวบ้านที่เขาปล่อยหากินตามข้างป่าเนี่ย ก็เดินกินนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ย เป็นฝูงเลย น้องๆ ก็ได้ยินเสียงก็จะเห่า นี่แหละ มีอะไรไม่ดี คนอะไรก็แล้วแต่ที่เดินผ่านมานะครับผม น้องเนี่ยจะเห่าเตือนตลอดเลย นี่ครับ ข้อดีของที่ว่ามีน้องๆ อยู่ด้วย เขาเป็นเวรยามอย่างดีเลยนะครับผม เป็นเวรยามให้เราอย่างดีเลย พวกผมก็ได้ปลอดภัยเพราะเขาแหละครับนี่ ที่มาอยู่ด้วยเนี่ย วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs> ครับผม เดี๋ยวเก็บข้าวของก่อน ไปเมียนปร๊ะ ลุก